เตรียมพร้อม อืม เสียงอะไรนะ ขอรหัส Wi-Fi หน่อย อะไรอยู่ในตู้ อะ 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 ตามสบายมึงเลยไอ้เด็กเป็ด อืม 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 กูแดกหัวมึงแน่ แดกหัวมึงแน่ อะจู เราเปล่านะ ไอ้ไอ้เคียนทำ กูเกี่ยวอะไรวะ เสียงอะไรอะ ปาร์ตี้สโนไลท์ เฟรดี้ เดี๋ยวดูนี่ ฉันเล่นเทปมา เฟรดี้ นายมันไร้ค่าเฟรดี้
Uh, yep,
ก็ไม่เชื่อไอ้นั่นมันเป็นขยะเนี่ย
garbage.
โอ้ยฉันยังใช้การได้ดีอยู่
You can't hide from the truth.
ขี่ฮกทางเต โอ้ย หมัดฉันปนหน้าแก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ก็ไม่เชื่อ ไร้ค่า ใกล้จะ เช้าแล้วเนี่ย
Almost over.
นายอยากให้ฉันไป ไปอยู่ใน
Well, you could,
วิดีโอได้ไหม โอ้ไม่ เกมนี้มันจบซีรีส์ไปแล้ว จะไม่มีวิดีโออีกเลย ฉันยังไม่ได้รหัส Wi-Fi เลย อืม เอียงวะ ตึ๊ดตานตาตันตังตึงตึงตังตังตุ้งตุ้งตึงตึงตัง